อูเราอู้กันเลย
จะสอนกักเกตเหรอ
ไม่สอนอะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ไม่สอนแล้วไม่ได้เอาของมา
TN
เฮ้ย
เอ้ย
หัวเราะ
มันเอา
หัวร้อน
ไฟเตอร์
อะเฮ้ย
ไฟเตอร์
มึงง่วงนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เออง่วงง่วง
โอเค วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง
อ่าเกียร์โครนิเคิลครับกับโอราเคิล
เอาเลย
เอาละขึ้นแน่เหรอ
บอกไปแวน
ใช่เหรอ
ทอมเลเคิล
เป้าไอ้เหี้ย
เครียดอีกแล้วมึงตีข้าง
อาจารย์เครียดอีกแล้ว
โอ้ห้าพัน
ไม่ตัดหน่อยอ่ะ
ฮะอ๋อเหรอ
กูไม่
โอเค เฮ้ย ครั้งก่อนได้ข่าวคุณโดนโกไปยินยำเหรอ
เฮ้ยยำก็ยำไปดิเฮียอย่าไปเครียด
พออยู่ต่อ
กูไม่ได้จัดเด็กนี้แบบจริงจังแต่แรกอยู่แล้ว
ไป
เก็บใบเดียวครับ
เฮียอะไรวะเนี่ย
เก็บสองใบเลย
พลัง เอามาหมื่นห้า
ให้สามใบเลย
โอ้โหให้สามเลยแหละ
มือแม่งเฮียขนาดนี้
เอามาสองหมื่น
อาจจะเก็บไปแล้วเฮี้ยกว่าเดิมก็ได้นะ
ผ่านผ่านผ่าน
เฮ้ย
ไม่ไม่ผมไม่เชื่อคุณเด็ดขาดอะเชื่อทีไรเป็นเรื่องทุกทีเลย
อ่ามือมือไปไหนหมดแล้วน้อง
อย่าพูด
เย้
อย่าพูดเหี้ยออกกล้องเยอะดิวะ
เอาอะเฮ้ย
แม่งเต็มเต็มคลิปไปหมดแล้วเนี่ย
อืมก็ตัวเงินตัวทองแล้วกันนะ
ลงลงยูทูบไม่ได้อะ
ฮะ
ลงได้
ได้ แต่มันมันมัน
แต่แค่ว่าขึ้น rate ไว้สิบแปดบวกไป
พลังข้างจัว
ตีข้าง
เย้
มายิงชุบ
เอาไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เริ่มก่อนครับ
หืม
แป๊บหนึ่งนะ
ทำไม
ไปครับผ่านเลย
ไอ้พวกนี้มันดูดบุหรี่
โหเหลือใบหนึ่ง
จอร์จี้แล้ว
เฮ้ยลืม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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 
จอจอร์จี้
เพลินเพลินเพลินไปหน่อย
ล็อก
แล้วทำท่าดีใจครับ
เพลินไปหน่อย
ตี
ไม่รู้เขาจวดอะไรได้มา
บอดบอด
โอ้ yes
หมื่นห้าหมื่นห้า
ลงเอาไงดีวะ
อ่านหมดมือทีเนี้ย
เอาไงก็เอาอะ
ทางฝั่ง ทางฝั่งไทยไฟเตอร์
ตี
เบี่ยง
โอ้เข้ามาเหอะ
เขาบอกรับ damage
ไปยังไทยแม่งไม่การหรอก
ตีข้าง
เธอ
ผ่าน
ชิบหายแล้วแย่
กูเนี่ยจะเด็กเอาตายเนี่ยแม่งจั่วเยอะชิบหายเลย
เย็ด ล็อก
ขอยามหน่อย
เย้
เทค
เก้าพันแวน
ขุด
เช็คหน่อยพลังแวน
โหอดและลูก
คอตีของหมื่นหมื่นได้
ตี
อะไรหมื่นสี่
เดียว
สิบสี่ครับ
กูหมื่นสามเดี๋ยวดูมือกัน
เอาบอร์ด เอาคีพลัง
อ่ะได้เลยแล้วกัน
พลังฮิวได้
คีพลังแหวน
โอ้
ด้วย
รู้ว่ามันเอาเรื่องไหม
ยตาย
เอ้
วิไหลเป็นน้ำเลย
เอาบัตรดิเป้ขอหมื่นห้า
ย มาว่ะ
เหมือนเล่นโอลาเคิลไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยวะ
ขอหมื่น
ใช่เหรอ
อืมเล่นแล้วมีปัญหาตลอด
ก็ตายอยู่ดีเด็กเอา
ไม่เป็นไรมึงมีหนึ่งเบูรดกูก็ใส่
แอบด
อ่านมีอ่านด้วยแสดงว่าจะทายจะทาย
ตีได้
หายแล้วล่ะ
ไม่เล่นแม่ง
โอ้ยมึงเล่นรอยอนมึงเชื่อ
ตีแวนไม่ทาย
ไม่ทายเหรอชิบหายผิดแผน เท่าไหร่สิบหก
สิบหกเองเบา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 ๆ
มีคิแน่นอนอ่ะกาดหน่อยแล้วกัน
หนึ่งไรนะครับ
ขี่พลังแวน
ไอ้
อ่าแล้วแต่แต่บางคนมันเล่นซิงมาเจสด้วยไง
เท่าฮะสิบหกเออเข้า
ขี่พลังแวน
เข้าสิ
แล้วมึงจะเล่นอะไร
โอ้ย
อุ้ยไหลครับไหล
โอ้ยคีพลังแวน
อ้าวนึกว่าจะกี้พลังดอแล้วอีก
เอาอะไรอะ อะทอมตีไป
เฮ้อู้ติด
หมื่นห้า
ชิบหาย
ศูนย์ห้ามการดศูนย์ห้ามการด
สอง
โอ้ย
ผ่านเทิร์น
สองไดรฟ์
Stand and draw เอาไงดีนะ
ผ่าน turn
ไม่เอา
ก็ถามก็ถามเองว่าเอายังไงดีก็ผ่าน turn ก็จบกูจะได้เล่นต่อ
เย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชึบเรียบร้อยร้อยร้อย
อื ม เว้ย
อย่าเพิ่งเบื่อนะคุณ
ข้อ
ใจเย็น
มัน
ยัตโซ
ตายกันเร็วมากเลย
สามพันทอม
เวลาคุณทำคนอื่นมีหน้ามาพูดอีกเหรอ
กูไม่เก็บ
คุณ one turn kill ได้คุณก็ทับพูดได้แต่ว่า
สองใบหกเนี่ย
ไหนโตเด็กเอโต
ไม่จริงเป็นเรื่องที่ไม่จริง
กูวี่
สิบหกครับ
แล้วมันก็จะเอากูวี่ตีเป็นแน่
เขากล่าวหาผม
ใช่เหรอ
เออวันเทิร์นคิวเขากล่าวหาผม
มาได้มาได้มา
โอ้ย
รอดตัว
อ้าว เฮ้ย
เก้าพันครับ
กัด
บานเลย
คอมหมดแล้วลุง ลุงหมดเด็กแล้ว
เติ้ลมึงประจานใคร
จัว กลัวที่ไหนเราบาสสองจัวก่อน
เฮ้ยอุ้ยมาว่ะ
ไอ้นั่นแหละตอน
ทอโซ
ตัวเจชื่อตัวเจนำหน้าป่ะ
จัว
โอ้ยมามามา
แม่งไม่ยอมโอนตังค์ไหมกูวิ่งลงประจานแม่ง
มาแน่ครับ สไตล์ไม่ได้
สุดฟักตายแล้ว
สไตล์
โอ้ยแม่งหัวกลัวมากฟังจวด
เนี่ย
ใครดุ
ลงมาเก็บเกรดสามขึ้นมือสไตล์ฟรี
คิว
เราไม่กล้าชอบพี่อะ
คิวแล้ว
ได้มาเยอะๆเลย
วางแล้วจังหวะนี้
ตีแวนแล้วเราให้ตาย
กลัวอะไร
ดูก่อนกี่นาที โอ้สี่นาที เออ รอดรอดรอด
คิวพลังแวน
ปล่อย
ขอข้าม
คีพลังคีแวนพลังข้างนี้
มิสเตอร์ริว
โอ้มัน
มันเปิดท็อปที่ไรเป็นคีตลอดเลยว่ะ
ฝรั่ง
เฮ้ย คิวอีกใบเปล่า
ฝรั่ง
โอ้เว้ย
เฮ้ย
เมื่อวานเพื่อนน้องก็หัวร้อนเพราะไอ้เหี้ยเนี่ย
ข้างเหรอ ไปเลยลูก
มึงเสือกรอดอีกนะ
เท่าไหร่
ตัดเลย
หมื่นสองเบาๆ
กาดดีบอกว่าวะ
ไม่ดีปล่อย
ไม่เอา
โอ้ชอบ
ไม่เอา
เฮ้ยเอามือมาเพิ่มเอามือมาเพิ่มนะตีแวนไป
เท่าไหร่ เท่าไหร่
หมื่นเอ้ยสองหนึ่งดิ
โอ้กูลืมว่ามันเสิร์ฟบาร์เตอร์นี่หว่า
สองหนึ่งเหรอ
อ่าเข้าอ่ะ
Stand and draw
ลงลงทีเดียวมือกูหนาเลยทีนี้
ตะไคร้
ตัดดิ
อ่ะตะไคร้ตะไคร้เอาอะไรมาดี
เอ
ตะไคร้โปโปโป
เป็น
่อ
โปง
สอง
เออ
อื
มังกรสี่บาท
ม โอ้โหตั้งสี่บาท
ไอ้ท่าไหนวะ
เอามังกรเอ็กตัเทิร์นไง
ไม่เอาไม่ดู
เทพ มังกรเอ็กตัเทิร์นเทพ
ไอ้เจมส์เหรอ
มือมือเขาเยอะมากเลยอะ
เออ เออ
อภินิหารโคโค่สุดยอด
ใต้กล่อง
อืม
ใครวะ
พีจีแม่งห้าใบแน่เลย
โหดเหลือเกิน
ไม่ใช่แล้วคุณไม่ใช่แล้วคุณ
สลิเวอร์นะเว้ยพี่สลิเวอร์นะเว้ย
BPG กับควินวอล
จะเข้า
ลงกันเลยห้าใบ
แตกไหมล่ะ
โหแม่งหัวอวยพลังโจอะ
อ่ะ พร้อมแล้ว
แล้วไง
หมื่นหก van ครับ skill รับรูทอ่าฮะ
อีข้าง ยังเข้าอยู่
ใต้กล่องใต้กล่อง
เดี๋ยวนะ
ไก่
อ่ะ van ครับสามหมื่นหนึ่ง
ที่เป็นไก่
เอ้ย
ใช้ไม่ได้
เห็นป่ะพีจี
ไม่ต้องมาสกง skill อะไรทั้งนั้นนะมึงอะ
จอร์ดผู้มีพีจีห้าใบ
ไม่ปล่อยทีเดียว
ห้าใบเลยเหรอ โกงแล้วอย่างเงี้ย
กูไม่โกง
ที่พลัง
ไม่โกงไว้ยกูก๊อตอะ
ตีแวนครับ สกิล
เยอะวันนี้ไปโรงแรม
โซสอง
ไอ้เหี้ยอย่างงี้หน้ามืดว่ะ
ห้าพันฮะ
อะไรบุโรโกว่าเลยนะ
ก็เก้าพันนะ
ตัดบอ
ถ้ามีบูนะแม่งฮาเลย
ผ่าเทิร์นครับ
ถ้ามีโบ๊ทอะจบแล้ว
ไอเด็กแม่งเล่นยากแล้วเนี่ยทีเนี้ย
ไม่มีดิ
มือ
เฮ้ยมันก็อาจจะฮิวพลังแวนก็ได้ไง
บนมือ คือพลังแวนเลย
ขอมือเพิ่ม ขอมือเพิ่ม โจสอง
คนสองจุดสอง
ตีสิบเอ็ด
สอง
ไป
ที่พลัง
แล้วก็หยิบ
สไตล์แล้วก็
อ่ามาดูอีกตัว
มาดูอีกที
หยิบ
สิบสี่ฮิตเทค
นี่สิ
ยกขึ้นมือ
สไตล์ฟรีอ่ะ
แล้วก็ลงมาฝั่งนี้
พอแล้วว่าลง
คอมไบเนอร์จบ
เอ
ลง
ไป
จบแล้ว
เอ็น
ไม่ซองแล้วตบไปเลย สามได
ฮิวพลังแวนชื่อ
เออ มาฮิวก็ฮิว
หนึ่ง
ไม่มีคีย์แล้วล่ะเขาคีย์ไปเยอะแล้ว
สอง สามฮิว
แต่เขาฮิวอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เราตาย
ปล่อย
เราฮิว
พลังอะตอม
เอาเลย ใช้พลัง
เย้เล่นโอราเคิลชนะแล้วเว้ย
ก็สามารถใช้งานสกิล
เออ ยอมยอมยอม
เฮ้ยรอบนั้นมึงรอดมึงก็เก่งแล้ว จริงๆฮิวแดมหกเนี่ย
ฮะ
อ้าวยังอยู่อีกเหรอ
ฮิวดำหกไหน
ยังอยู่อีกเหรอ
ฮิวจั่วด้วย ไม่ถ้าเป็นจั่วก่อนมึงจั่วได้ฮิวเลยนะเว้ย
เออ